เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ผม REZiD และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Nox นะครับ เกมผีฝีมือคนไทยนะฮะที่เราจะมาเล่นกันในคลิปนี้นะครับ ระบบการเล่นของเกมเนี่ยมันจะคล้ายๆเกม Phasmophobia นะครับ ก็คือเรามีหน้าที่จะต้องเข้าไปในสถานที่ตามหาชนิดของผีและทำการกำจัดนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะพิเศษหน่อยครับ ก็คือเรามีน้องๆมาด้วยนะครับ นั่นก็คือน้องดนกับน้องต้าเจ้าเก่านะ โอเค เนื้อหาในเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันครับผม
อันนี้นี่มาสุ่มกระป๋องพระเครื่องกันเนี่ยกดตรงนี้เลย
เฮ้ย โอ้ผมถูมือเลย <laughs> มา
เอาเลย เอาเลย
โอ้โห สมเด็จ
เฮ้ยเขาหากันได้ควัก
มา พารอดว่ะโอ้โห แสดงว่าผมรอดแล้ว ดูทรงแล้ว
ไม่รอด พารอด มึงอะไม่รอด
พี่เตรียมตัวเลยพี่อ้วกแตกแน่แมปแม่งโคตรกาก
ข้าพเจ้าตามมา เฮ้ย มึงอย่าพูดงั้นดิ มึงพูดให้พี่เขาใจเสียเนี่ย มึงนี่เจ้าหน้าที่ชั้นต่ำจริง
เดี๋ยวมึงดู มันมีของก็เหมือนพัดมัวพี่แต่มีของเพิ่มมามีพวกแบบอะไรดาวซิ่งอะพี่คุราปิก้าเนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ย
คุณลาพิก้า ดาวซิงเชน
ใช่เอาไว้หาพวกแบบของต้องคำสาปพี่
อิราชัยมาเซ
มีของอะไรป้องกันตัวได้บ้างวะ
พวกกูมาแล้วนะครับน้อง
มีแม่งเขนกับพระเครื่องอะพี่เวลาผีแดกพี่มันบอกอย่างว่าเอาพระห้อยคอตัวเอง
สวัสดีครับหน่วยล่าผีของเราพร้อมมากำจัดมึงแล้วนะครับ
ไม่เกิน
ระวังตัวไว้ไอ้ผีเหี้ย ใจร้ายว่ะ
16
โอ้ย
ไฟฉายมันอึดปะ
มันเปิดไฟได้ปะวะ
เปิดได้พี่มีปุ่มอยู่เนี่ย
แต่ไฟมันไม่ติดอะ
นี่ไง
ก็พี่ต้องไปสับเบเกอร์นี่
ไปสับเบเกอร์กัน
ปะ
แล้วเบเกอร์อยู่ไหนอะห้องใต้ดินเหรอ
มันมีห้องนึงล็อกอยู่เรากุญแจมาไหม
อุ้ย มีกระป๋องพี่ผมเจอกระป๋อง
ไม่ได้เอามา เอาแล้วกูซนละ
เฮ้ยขึ้นชั้นสองไง
ไปกันเถอะชั้นสองครับ
โอ้ ยอย่าทิ้ง
ไม่ทิ้งพี่พวกเราแหมไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
มึงอยู่ไหน
เฮ้ยแมว
เฮ้ยแมว
อ๋อชั้นสองโอเค
ขอถ่ายก่อนขอถ่ายก่อน
ถ่ายแมว
ถ่ายมาทำเชี่ยอะไรเปลืองฟิล์ม
น้องแมวน้องแมว
ห้องนอน
ข่าวจั๊ว
เราไปจับแมวดูอาจจะมี jump scare นะ
จำสแมวแมวส้ม
กูเปิดตู้รอแล้ว
เฮ้ยตุ๊กแกพี่
โอ้ยตุ๊กแก
แล้วก็ทำเหมือนพัดโมเลยไปเอาของมา
โอเค ก็คือข้างบนนี้ หรืออาจจะอยู่ข้างล่างนี้
ห้องไหนมันคือตรงไหนนะมันคือตรงนี้เลยเหรอ
ผมยืนอยู่เนี่ย7 องศาเลย
เอาอะไรที่รถไหมเดี๋ยวกูเอามาให้
เอาหนังสือเอาหนังสือ
หนังสือนะรับทราบ หนังสือเล่มสีน้ำตาลกำลังไป
มันคือไอ้หนังสือที่ให้ผีเขียนใช่ไหมเหมือนในฟาสโม
รอนี่ก็ได้พี่ ใช่ใช่ใช่
ใครปิดประตูอ่ะ
ใครปิดประตู
ประตู พี่เราแอบกันนะพี่
ผี
พวกมึงสู้ๆนะประตูมันล็อกอ่ะ
พี่มานี่พี่มานี่
โอ้ย
เมื่อกี้กูเห็นแม่งเหมือนยืนหน้าประตูด้วยแม่งบอกว่าไม่ให้เข้า เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
อันนี้คือล่าเหรอ
ใช่พี่คือผีล่า
ไปแล้วไปแล้วตัวนี้กระจอกเว้ย
เมื่อกี้มันมีเอ้ยผีเจอผีเจอผี
เฮ้ยไหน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 
ต้องผ่านกล้องผ่านกล้องเลยเอากล้องมาดูเลย
ไหน
ใช่ไหมเอ๋ยโคตรจะแบบมหัศจรรย์เลยวะก็เห็นผีเป็นตัวผ่านกล้องเลยนะ
มันจะมีกล้องตัวจับผี ใช่พี่อยู่ในห้องนะ
What โอ้
What? โอ้
เฮ้ยกูเห็นจริงด้วย
ใช่เออนั่นแหละ
เขาเดินลงข้างล่างไปแล้วอะ
ก็ ปล่อยเขาไป
ปล่อยปล่อยเขาไป
เราไม่ได้จะมาฆ่ามันเลย
ไม่เราไม่รู้เขาเป็นใครไง
กูหยิบหนังสือมาแล้วแล้วกูต้องทำไงต่อครับลูกพี่
โอ้ยโอ้ย
หนังสืออะไรกูวางแล้วเพื่อน
อะไรมันเคาะอะไร
เอ้ยไข่ขออะไรวะ
เฮ้ยปล่อยเขา เดี๋ยวคุยกับผีใช่ไหม
เอ้ย
เคาะรถเลยเหรอ
เขาทำหยาง เขาทำเฮียอะไร
เขา เข้าในบ้านแล้วพี่
กูต้องคุยอะไรกับมันนะถ้ากูจะคุย
ก็คำถามทั่วไปอ่ะ
คำถามทั่วไป กินข้าวหรือยัง วันนี้เป็นไงบ้าง ทำงานเหนื่อยไหม
วันนี้ฝนตกนะ
เออ มึงต้องถามหรือเปล่า
Hey,
มันต้องเขย่า ตลอดอ่ะ
can you hear me?
เปล่าพี่ผลน้ำมนต์
Show me.
เหมือนจะไปหวดมัน
เห็นลายมือไหม
Let me see you.
เฮ้ยนี่เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
เอ้ยเอ้ยมี
ไหน
น้ำขาวๆที่พื้นนี่มันคืออะไร
กดตัว J พี่
กดตัวเจอะ
ตัว J แล้วก็ติ๊กติ๊กสองอันเลยมีกล้องจับผีแล้วก็มีลายนิ้วมือ
ลายนิ้วมือ เมื่อกี้มันคือลายนิ้วมือเหรอ
Answer me please.
ก็ไอ้คาบเนี่ยพี่ว่าใช่ไปเลย
What? Hey, can you hear me? Are you living here? Just โอ้เชี่ยเชี่ยพ่อมึงอ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เชี่ยเชี่ย
เอาให้กูเลยเนี่ย โดนเลยเวลามีพระเครื่องไอ้เหี้ยไม่แดกหรอก
อ๋อ อะไรวะเนี่ย อ๋อมึงอ๋อเมื่อกี้มีพระเครื่องก็เลยรอดใช่ไหม
ไอ้
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยไม่วิ่งขึ้นมาเลย
เมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่ากูต้องเอาพระเครื่องถอดให้ป่ะ
ไอ้พวกเก๊พวกนี้เราเปิดได้นะ เนี่ยมีกระสุนด้วยนะมีกระสุนปืนด้วย
อยู่ห้องนี้ปะ
เฮ้ย ยิงผี Resident Evil นั่นแหละ
แต่ว่าตามทฤษฎีคือบอกว่ามันวิ่งห้องนี้ตัน
กูเดินติดอะไรเนี่ย
เอาห้องตรงนี้7เลยห้องนี้7เลยในห้องแค่นี้7เลย
วิ่งจาก ห้องนี้แหละ
เข้าข้างบน
ข้างบนก็7นะ
แต่มันวิ่งจากล่างขึ้นบนไงพี่แสดงว่ามันน่าจะเกิดตรงนี้
อ๋อแสดงว่าอยู่ข้างล่าง
Say something. Did you hear us? If you hear us, just close this fucking door.
<laughs> ระบบเสียงมันโคตรกากเลย
ใช่พี่นั่นแหละ
อยู่ดีๆก็มีเสียงตุ๊กแกอยู่ดีๆก็มีเสียงจักจั่นอะไรไม่รู้ เฮ้ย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 
เฮ้ยตรงนี้สองตรงนี้สอง
EMF 5 EMF 5
เราได้คาถาไปแล้วเมื่อกี้5ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เมื่อกี้5
แล้วผีเป็นบูกี้แมนเนี่ย ต้องให้ผีโมโหอ่ะแล้วท่องไบเบิลให้มันฟัง
โอ้โห
เจี๊ย
มาเลย
สารฝันปะ
พี่ดูมันถือดิพี่ถือยังไม่ตรงนะ
กู อันไหนนะกูต้องเปิดหน้าไหนเนี่ย Gone go back to where you came from you bitch ชิเน่ มาพี่ผมพร้อมแล้วผมโคตรฮึกเหิม
มึงเป็นบัตรหลวงประเทศอะไรเนี่ย
แถวนี้ปะเนี่ยควันออกปากนะเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
อยู่ซ้ายเองอ่ะ
รอ
เอออยู่ประตูซ้ายเอง
Spirit I command you to leave you have no power here in the name of the what
เฮ้ย
ผีสิงผีสิง
ใครปิดประตูเนี่ยเฮีย
Spirit I command you to leave
ต้องรอผีได้เหรอ
Leave now in the name of God go back to where you came from Leave now in the name of God go back to where you came from you have no place here
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
Leave now leave
โอ้ยรีบรีบรีบ
Leave leave leave
รีบช่วยกูด้วย
leave
ต้องทำไงต้องกดอะไรอ่ะต้องกดอะไร
กู leave กู leave
เอ้าเดินไปไหนวะ
ลาก่อนพี่ ผมกำลังกระตา
มึงอยู่ไหนอะ
เอาแตก
ด็อกเตอร์
เป็นที่อะไรเฮ้ยมันจะยิงตัวเองแล้วพี่
มันจะยิงกูเนี่ยมันจะยิงกู
อยู่ไหนกันอยู่ชั้นสองกันเหรอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เอ้ยดูด้วยดูด้วยขอดูคอนเทนต์ด้วย
ไอ้โดนมันจะยิงกูไอ้โดนมันจะยิง
ระวังมีปืนนะเว้ยนะปืน
กู
เฮ้ยเอ้ย
ระวังนะ
Spirit I command you to leave You have no power here in the name of light be gone
อ้าว
Go back where you came from
ไปแล้วไปแล้ว
Spirit I command you to leave in you have no power here in the name of light Go back to where you came from
ไม่มีประโยชน์ โอ้ยโอ้ยเหี้ย
Go back to where you came from
อยู่เนี่ย
Go back
อยู่หน้ากูเนี่ย
ช่วยด้วยซันสเกตเต้
เอ้า มึง เอาเดินสวนผี What the fuck ไอ้ตาไปไหนวะ ไอ้ตาไฟไหม้
ผมกำลังชาบูชิตัวเองอยู่พี่
ไอ้ตา ไอ้ตา
ช่วยด้วยพี่ผมชาบูชิตัวเองอยู่อ๋อ
ไอ้ตา แล้วกูจะทำยังไงเนี่ย
มันร้อน
เมื่อกี้ผียังอยู่ตรงบันไดกับกูอยู่เลย อะไรวะ แล้วเราควรทำไงต่อ
พี่ขึ้นรถกลับบ้านได้เลยนะตอนนี้พี่ไม่อยากไล่ผีแล้ว
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น
ผีอะน่าเจอเป็น boogeyman อะมันบอกว่ามันจะมีโอกาสที่แบบเสกตัวปลอมมาไล่อะก็คือเมื่อกี้ที่พี่เจอบันไดอะคือตัวปลอมเลย
อ๋อ
ตัวจริงก็คือแดกกระต้าไปแล้วนะ
ทุกคนได้ยินไหมพี่
ได้ยินได้ยิน
เออ
ได้ยินว่าไง
ลอง เอาไปไล่ดูพี่
ลองเอาไปไล่อะไหนอะ
เออ
ไหนวะอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเรา
หนังสือคานหนีเฮียอะไรเนี่ย มานี่เลย รีบ now
ยังใจเย็น
อ๋อ กูถือหนังสือรอแล้วเนี่ย
Hey
รอประตูปิดอยู่เนี่ย
talk to me talk to me If you can hear me, just talk to me. อุ้ยเชี่ย
อะไร
มาแล้วพี่ เร็ว
เฮ้ย มาแล้ว ไอ้สัตว์ leave now เฮ้ยคุยพามึงคุยพามึง
เออโอเค มาแล้วพี่
เฮ้ย
พี่วางแมวก่อนอย่าเพิ่ง
เฮ้ย leave now Spirit I command you to leave. Spirit I command you to leave.
มาแล้ว
Spirit I command you to leave.
เร็วเร็วเร็ว
You have no power here.
เร็ว สปิริต
Spirit I command you to leave. ไอ้เหี้ย
เร็ว
Spirit ไอ้สัตว์
เร็วดิ
In the name of light be gone อยู่ไหนวะ In the name of light be gone ไอ้สัตว์เอ้ย ไหนวะ In the name <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ กูเหลือจะเชื่อ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเกม Nox นะครับ ด้วยความที่เกมนี้เนี่ยยังเป็นเวอร์ชัน demo นะครับ หลังจากที่ผมเล่นไปหลายชั่วโมงเนี่ย ก็พบเจอปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งเรื่องเสียง ทั้งเรื่องแอนิเมชันหรือว่าปัญหาอื่น ๆ ที่ไม่ได้โชว์ในคลิปด้วยนะครับ ก็เราก็ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันว่าเกมนี้ตอนนี้เนี่ยมันยังเป็น demo อยู่ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกมเต็มมันออกมาแล้วเนี่ย มันจะต้องดีกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าก่อนเนาะ โอเคครับ คิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร ก็เดี๋ยวเอาไว้รอรับชมนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ